รอชมสามสาวเข้าขาแน่นอนหลังมีชื่อลุยเนชั่นลีก 2023 ที่ตุรกี แฟนวอลเลย์บอลรอชมฟอร์มการเล่นของสามสาวในศึกลูกยางเนชั่นลีก VNL 2023 ประกาศรายชื่อ 14 คนแรกในศึกเนชั่นลีก 2023 ที่ตุรกีเรียบร้อยแล้ว แฟนวอลเลย์บอลรอชมสามสาวจากสโมสรนครราชสีมา หุยหวาง คิวมินซี VC ชุดแชมป์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 มีชื่อติดมาในครั้งนี้ประกอบด้วย ชิตพรกำลังมาก สิริมามานะกิจ และจรัสพรบรรดาศักดิ์ที่น่าจะประสานงานกันได้อย่างลงตัวแน่นอนสำหรับชิตพรกำลังมาก เธอคว้ารางวัลบล็อกกลางยอดเยี่ยม และสิริมามานะกิจ คว้ามือเซตยอดเยี่ยม จากการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลล่าสุด ติดตามการแข่งขันเนชั่นลีก 2023 ได้ทางช่อง 7 HD ตามกำหนดการทีมงานจะเดินทางไปที่ตุรกีวันที่ 27 พฤษภาคมเวลา 22 นาฬิกา